Skinwalker Holy shit แล้วทำไมภาพมันเดือดขนาดเนี้ยโอเคครับผมกราบสวัสดีฮะวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะ <laughs> เดี๋ยว มันคือเกมยังไงวะ Snipe the Skinwalker Snipe the Skinwalker อ๋อ ให้ยิงตัวที่แปลกป่ะอะไรประมาณนี้กูไม่พูดเยอะเลยฮะไปเลยครูว่าเกมนี้ผมเซียนมาก เอยโยว่าไงครับผมโรบอทคนนี้เหมือนเดิมบอกเลยว่าผมเนี่ยมีระบบปฏิบัติการที่สามารถที่จะตรวจอ๋อมันเล่นเป็นห้องได้ด้วยเหรอ ตรวจเช็คพวกส่งเตงที่ปลอมตัวมาเป็นเพื่อนของผมเนี่ยเหมือนกันไอ้หัวโล้นว่ะ
Sup, lads. Starting today,
ว่าไงเพื่อนงานของนาย
you're in charge of defending this village from monsters.
วันนี้ก็คือต้องปกป้องชาวบ้านจากพวกปีศาจ นะ
These monsters are able to disguise themselves as humans.
ปีศาจ พวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปลอมตัวเป็นมนุษย์ ได้
Their disguise is not perfect yet.
แต่ว่าการปลอม
If you see something weird like this one,
ตัวของมันเนี่ยมันก็ไม่ perfect มากกันนะอย่างที่เห็น เลยว่ามีอะไรแปลกๆอยู่เมื่อกี้กูดูไม่ทัน
don't hesitate to shoot them.
นะเพื่อน
Civilians coming today. At night, be careful and retrieve the monsters' bodies.
อย่าละเลย ที่จะฆ่า มัน ชาวบ้านที่เข้ามาในวันนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยจะต้องปลอดภัย
Sell them and buy ammos and gears to improve your defense.
จากพวก ปีศาจ
I'll go ahead and bring reinforcements.
อ่ะฮะ
We will arrive in 10 days.
เราอยู่ที่นี่ อีก 10อะไรอ่ะอ๋อจะมาอีก10
Good luck, soldiers. Always remember,
วันเหรอ
don't let them in.
โชคดีเหรอทหารจำไม่ด้วยเหรออย่าให้พวกมันเข้ามายัดขี้ไหนไอ้นี่มันคาแปลกๆปะวะ เฮ้ยมีคนมีการฆ่าเอ้ยนี่ไงเฮ้ยมึงอย่ายิงผิดดิเพื่อน มันโคตรดูง่ายนะเว้ยไอ้นี่มันคาละมันคือคนปกติเปล่าวะ มันดูง่ายมากเลยนะเว้ยนี่มันหูใหญ่อย่างเงี้ยหูใหญ่หูไหอยู่หูใหญ่อันนี้ใครอันนี้มันโอเคปกติ เว้ยมันเยอะเกินไปแล้ววะเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่ไม่มีหัว ไอ้นี่ไม่มีหัว เฮ้ยไอ้นี่คอไอ้นี่ลิ้นนี่ลิ้น <laughs> มีพวกแอบเนียนแอบแฝงอยู่นี่อุ้ยตัวใหญ่โคตรๆเลยอะไรของมึงเนี่ย เอ้ามึงไปยิงคนทำไมวะไอ้ นั่นไงผมว่าแล้วกูนึกว่าไป skin แล้วมึงจะไปใครจะไปรู้วะโป้ ไอ้เหี้ย โอเคเรื่องใหม่ เอาแล้วทำไมกูอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ อ๋อ เฮ้ยไอ้นี่เดินบิดไอ้นี่เดินบิด เฮ้ยไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าทุกคนโอ้ยหูใหญ่หูใหญ่ให้อยู่ โอเคขอบคุณมากเพื่อนนายแม่นมาก มีเฮ้ยมันดูยากจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยมันดูยากอ่ะ เฮ้ยไอ้นั่นหูใหญ่หูใหญ่ โอเคโอเค ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วย ไอ้นี่ท้องคนท้องเปล่าวะคนท้องเคียเนี่ยเอ้ยกูยิงเพีย ก็เติร์ด ไอ้นี่คอพับไอ้นี่คอพับไอ้นี่คอพับไอ้นี่ก็คอพับเหมือนกันไอ้นี่ก็เอ้ยมึงอย่าบังวิธีกระสุนดิเพื่อน เฮ้วนะเฮ้วนะ กูยิงคนผิดอีกแล้วอ่ะมันเลงยากนะเว้ยเอาจริง ต้องอยู่ข้างบนแล้วว่ะ โอเคเพื่อนเงินกูติดลบ5 บาทฮัลโหล มีอะไรแยกกว่านี้ได้อีกวะเนี่ยบ้างวะเนี่ย ไม่รวยขึ้นเลยเงินติดลบอย่างเดียวเลยอะ เฮ้ย มันลบรัวๆเลยเนี่ยเฮ้ย มันยิงอะไรกันนักหนาวะเฮ้ย โอ้โหโอ้โหมาอย่างเยอะ ไอ้เช่นนี่ก็เลยแปลกๆเอ้า เออมันเอาจริงกูยอมแล้วมันยากจริงอะ หลังๆมานี่ไม่อย่างเยอะเลยอะ หมดแล้ววะ ไอ้หัวโล้นเนี่ยหัวโล้นเนี่ย <laughs> วันแรกกูได้ตังค์มา40 บาทวิ Sell Skinwalker in the bank and upgrade your defense ไหนแบงค์ แล้วกูจะเอาไปขายยังไงหรือว่าต้องขนไปขายเหรอ อ๋อขนไปขายไอ้เชี่ย มีแสกด้วย อ้าวแล้วออกไปยังไงอ่ะ อ๋อออกตรงนี้ โอ้ shit นี่มัน Dead Rails เวอร์ชันไม่ต้องวิ่งฮะแต่ว่าเราต้องป้องกันฐานเฉยๆเฮ้ยคือมันจะหมดแล้วเพื่อน เราต้องรีบทำเวลา เก็บปะ ไม่คลิกเก็บอ๋อกด F กด F โอเค F F ไม่รู้ว่าคนเป็นหรือคนตายตอนนี้เก็บหมด โอเคหมดแล้วหมดแล้ว ขายไปขายไปขายเอ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห มันมีตัวมาตอนกลางคืน โอ้ยจี้สัตว์เพื่อนหลังมึง ไม่เป็นคนโดนแดก <laughs> ไอ้โคตรเอาอ่ะ มีผีมาตอนกลางคืนด้วย skinwalker แบบว่าเป็น skinwalker pure ๆเลยแบบว่าไม่มีร่างแบบปลอมอ่ะน่าจะใช่นะ ก็ยังไม่ได้ขายเลยเวลามันจะหมดแล้วเนี่ย ก็ให้น้อยเกิน โอ้โหใช่เลยอ่ะ นี่มัน Dead Rails gameplay แบบ Dead Rails แต่ว่าเวลามันจะไม่พอเลยนะ ไหนซื้อตัวไหน ซื้อปืน gun shop ผมจะได้ปืนกล ผมไม่ชอบ snipe มันช้าโอ้โห 10,000แล้วกูมีอยู่300 5,000 anti skinwalker มันจะไม่ฆ่าชาวบ้านใช่ปะ อ๋อสับเป็น เดี๋ยวเปิดมามึงก็เอาเลยเหรอ ก็คือเป็นยาแบบว่าเป็นยาที่ฆ่า skinwalker เฉพาะถ้าเกิดว่าชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านจะไม่ตายฮะ อันนี้กูรู้อันนี้กูรู้ โอ้โหดูดู เออดูแปลกดูแปลก ไอ้สุลต่านนั่นน่ะสุลต่านไอ้นี่ไอ้นี่มาจากหัว อันนี้มันเดินขากระเปกอ่ะเอออะไรเพื่อนกูว่าอยู่ คนท้องด้วย แล้วถ้าเกิดมีคนท้องจริงๆเป็นไงวะเอ้ยนั่นมันกูดิ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่มีกูด้วยฮัลโหล มึงมาแปลกนะเพื่อนนะ มาเอ้า ก็พยายามยิงกันนะเฮ้ย ไอ้นี่มันลอยมาเลยอ่ะมือมันลอยมาเลยอ่ะ เออ anti skinwalker นี่ก็ดีเหมือนกันนะเราได้ไปยิงพลาดอ่ะ แต่ว่ายิงพลาดเงินก็ไม่หายอะไรมาเนี่ยคนก็ไม่ตาย เฮ้ยนินจาอีเซโนเซ เฮ้ยแล้วมันเป็นตรงนั้นเลยเหรอเพื่อน แล้วมันโหดจังวะ อีโกนิโกโนนีโนนีโดคือเรวะนานิโม โอ้โหนี่มันหน่อยแบบว่าลาดตระเวนจริงๆเลยเนี่ยแม่งไปแบบว่าประชันชิดเลย ไอหัวโล้นไอหัวโล้น ไอหัวลอยได้โอเคให้ยังหมดแล้วนะ ดูดีนะเพื่อนจะมี skin เดียวกันกับมึงเนี่ยโอเค ไปเก็บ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  มันต้องผ่า10 คืนเนาะ ผมว่า easy เว้ย เฮ้ยระวังระวังระวัง ไอพวกผีดำๆพวกเชี่ยนี่มันเยอะ เก็บผีดำมาขายมันราคาดีกว่าปะโอ้นี่ไงเป็น skinwalker กับตัวจริงๆอ่ะ เฮ้ย เยอะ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  มันมีกระสุนหมดด้วยดีกว่ากูเพิ่งเห็น เดี๋ยวมันบนขนใครกลับอ๋อมันมาขนเพื่อนกลับบ้าน เฮ้ย เชี่ยไอ้พวกที่นี่มันมาขนเพื่อนกลับบ้าน เยอะเยอะไงเยอะเยอะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหแล้วกูเล่นมาได้วันที่2แล้วคุณพี่ ทำไมโชคนี้มันหลุดบ่อยจังวะ เกม ทำไมช่วงนี้มันเป็นบ่อยจังงานเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหานะเว้ยเอาไอ้เชี่ยเนี่ยกูมีปัญหานี่หว่า ไอ้เชี่ยเนี่ยกูล่ม โอ้โห สุดยอด <laughs> เน็ตกูล้ม เรียบร้อย ดูเรื่องกระเบื้องแตกเดี๋ยวทำไมทีนี้มันยิงกันทุกคนเลยวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันยิงไม่เผื่อไปเลยอะ เอ้ย กูยิงหัวมึงได้ไหมเนี่ย ไอ้นี่มันยิงลบไป170แล้วเนี่ยโอ้โห มันเจ็บทุกคนจริงๆว่ะ นี่ยังไม่มีคนผ่านมาถึงได้เลยเนี่ยอุ้ย เพื่อน นี่ไม่ใช่เกมยิงทุกคนที่เจอนะเฮ้ย ไม่มีคนผ่านมาได้ด้วยซ้ำอ่ะ มันยิงกันหมดเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่มีใครรอดชีวิตมาเลย <laughs> ตายหมดเลย แม่งลบไป200ไอ้สัตว์ผมว่าผมได้เวลาจริงจังแหละไปเปลี่ยนชุดมาผมกลายเป็นจ่าเฉย <laughs> จ่าเฉยมองกลวยเอ้ยตัวนั้นไปด้วยเอา เต็มสีแล้วเหรอผมว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดเว้ยเดินไปเลย ไปจ้องตรงข้างหน้าหมดเลยฮะ ยิงอยู่บนบ้านมันมีเสี่ยงที่จะยิงคนอื่นด้วยแต่ถ้าเดินไปอย่างเงี้ยคือเราสามารถที่จะไปเล็งที่หัวมันได้เลยแต่เกิดว่าผมเห็นใครตาหน้าตาไม่ดีเนี่ยกูยิงหัวหมดเลยนายสัตว์นี่ไอ้นี่ อย่าให้กูเห็นนะว่ามึงเนี่ยมีผิดแปลกจากชาวบ้านนะอย่าให้กูเห็นนะเฮ้ย ไอ้น้อง ปืนพี่นี่มันพร้อมยิงมันพร้อมยิงมันพร้อมยิง มันพร้อมยิง หัวเหลี่ยมเหรอไอ้นี่อ่ะยังไงฮะกูเก็บก่อนเลย ก่อนจะไม่ได้เก็บเฮ้ย มันเด้าอ่ะมันเด้าเอวเป็นยังไงไอ้นี่มัน เดินกลับหลังไม่เดินข้างหน้าดีๆเดินกลับหลังมันปิงมากเลยฮะ แต่ว่าเด็ดเป็นมือถือฮะเด็ดยังไม่มาผมใช้ในมือถือตอนเนี้ยเฮ้ย มันรีบอะไรขนาดนั้นเหรอฮะเฮ้ย ตกใจคุณดูกับพี่บูม เอ้า นี่ขนาดมันยืนจ่อขนาดแล้วมันยังยิงพลาดอีกเหรอวะเพื่อน มันเป็นอะไรวะฮะ ไอ้นี่ไม่มีหัว อ่ะ ไอ้ เอ้ามันมีตัวกูหลุดไป <laughs> มันมีตัวกูหลุดไปได้ doppelganger เอาออกไปแล้วคนหนึ่ง จริงๆถ้ามึงจะโจมตีได้ขนาดนี้มึงไม่ต้องแอบมาก็ได้นะมึงมาแล้วก็บุกมาฆ่าพวกกูเลยน่าจะง่ายกว่าเพื่อน ถ้ามึงจะแบบว่ามีพลังมากขนาดนี้ชิบหายแล้วกู ยังไม่ซื้อของเลย เพื่อนฝากจัดการด้วย หูใหญ่ แปลกๆหัวแปลกๆนี่ก็แปลกๆ หมดแล้ว ขอเช็คกันก่อนว่ามีอะไรแปลกๆเปล่า โอเค มาละ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยกูจะตายเฮ้ยกูจะตายเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กูตาย เพื่อนชุบกูด้วย <laughs> มึงไปไหนเพื่อน ช่วยกูก่อน ช่วยกู ไปละเพื่อนกูไม่มาอยู่แล้ว <laughs> Help me เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ยโอ้โหไปจ่าเฉยกูนอนตายได้สุดยอดมาก เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้กับเกมของ Doppelganger หรือว่า Skinwalker เนี่ย ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะ ถือว่าเป็นเกมง่ายๆของ Roblox เนาะที่มีสไตล์การเล่น คล้ายๆกับเจ้าตัวของ Dead Rails ในแบบว่าการเก็บของไปขายอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ gameplay เนี่ยเป็นการเฝ้าฐาน Tower Defense ที่จะยิง พวกสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้ามา แล้วเพื่อนจะมาช่วยกูไหมเนี่ย ว่าไม่เลยฮะเพราะงั้นเนี่ย เราเนี่ย จบชีวิตกันตรงนี้ดีกว่าสำหรับจ่าเฉย มันไม่รู้ตัวเลยสำหรับเพื่อนมันต้องช่วยกันน่ะ กูนอนอยู่เนี่ยเฮ้ยเพื่อน อะถ้าเกิดว่ามีเขามาช่วยผมจะโอเคนะ เฮ้ยมา แล้วไปไหนแล้วอ่ะ ช่วยกูก่อนไอ้ลิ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 นเพื่อนไอ้ลิน ไอ้ลินไอ้ลิน ไอ้ลิน เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้กับเกมของ Skinwalker เนี่ย ถือว่าเป็นเกม เรียกได้ว่าสไตล์อินดี้ได้ไหมสไตล์อินดี้ของ Roblox อ่ะคือมันไม่ได้เกมแบบว่าที่มันจริงจังอะไรมากอ่ะเล่นเป็นเพลินนาฮาได้ข้ามเวลาครับผมสำหรับคนที่อยากลองก็ดูเนี่ยก็ลิงก์ใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้ผมจ่าเฉยผู้ที่จะมาฆ่า skinwalker แล้วก็คนทุกคนที่หน้าตากวนตีนเนี่ยขอตัวลาไปก่อนด้วยกันครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย จริงๆแล้วคนที่คุณรู้จัก อาจไม่ใช่คนที่คุณรู้จักก็ได้